ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับพี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนล อีกเช่นเคยเนาะ หลังจากที่หวยออกไปแล้วนะครับ ลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์งวดถัดไปให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะ ซึ่งในวันนี้นะครับ ลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์แนวทางหวยฮานอยนะครับ งวดประจำวัน วันอาทิตย์เนาะ วันอาทิตย์ที่ 15 ธันวาคม 67 นะครับ งวดวันเสาร์ที่ผ่านมาเนาะ วันเสาร์ที่ 14 ธันวาคมที่ผ่านมาเนาะ สูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็ถือว่าเข้าเยอะนะครับ หลายท่านคงโชคดีเนาะ เข้าประมาณสี่คู่เนาะ สี่คู่เข้าทุกนอยเลยนะครับ หลายท่านก็คงโชคดีกันเนาะ ก็ขอแสดงความยินดีเนาะกับท่านที่โชคดีด้วยก็แล้วกันนะครับ ก็ถือว่านานๆ เนาะ จะเป็นแบบนี้สักครั้งหนึ่งเนาะ ท่านพี่น้อง FC ที่นำไปลุ้นก็จะโชคดีกันเยอะพอสมควรนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ส่วนงวดประจำวันอาทิตย์ที่ 15 ธันวาคม 67 เนาะ ลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ไปติดตามรับชมกันครับ มาดูตัวเลขในตารางกันนะครับ หลังจากที่ลุงตั่นได้ทำการวิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็จะนำผลลัพธ์มาลงในตารางตรงกลางนี้นะครับ งวดประจำวันที่ 15 ธันวาคม 67 นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้เนาะ แถวที่ 1 ก็คือได้ 2 นะครับ แถวที่ 2 นี่ได้ 4 แถวที่ 3 ได้ 5 นะครับ แล้วก็แถวที่ 4 ได้ 7 เนาะ ต่อไปก็จะเอาผลลัพธ์ไปบวกลบ 1 นะครับ เพื่อที่จะลงในตารางซ้ายขวานะครับ 2 เนาะ ฝั่งนี้เป็น 3 ฝั่งนี้เป็น1นะครับ แถวที่4แถวที่2เนาะ4 4แล้วก็5ฝั่งนี้ก็จะเป็น3นะครับแถวที่3 5 5แล้วก็6ฝั่งนี้เป็น4เนาะ แล้วแถวที่4 7 7แล้วก็8นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็น6เนาะ ก็ได้มาครบทั้ง12ช่องนะครับ ต่อไปก็จะมาหา เลขเด่นเลขรองนะครับซึ่ง เลขเด่นเลขรองลุงตั่นก็จะพิจารณาตัวเลขในตารางนะครับ ที่อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดนะครับงวดประจำวันที่15 ธันวาคม 67นะครับลุงตั่นให้เด่น3เนาะ เด่น3รอง5นะครับ พี่น้อง FC ชอบ3รูด3ชอบ5รูด5นะครับ ทีนี้ก็มาดู ชุด2ตัวนะครับชุด2ตัวลุงตั่นก็จะเอา ผลลัพธ์เนาะจับคู่วางเป็นชุด2ตัวให้กับพี่น้องได้รับชมกันนะครับโดยจะเริ่มจากตัวเลขที่ มีลำดับที่น้อยขึ้นไปนะครับก็เริ่มต้นที่คู่นี้เลยนะครับก็คือ14เนาะ14 31 33 43เนาะ44นะครับ48 51 53 55แล้วก็85เนาะ ก็ได้มาครบทั้ง10ชุด10คู่นะครับ ต่อไปก็จะมาพิจารณานะครับกลุ่มตัวเลข ที่อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดเมื่อเทียบสถิติ30งวดที่ผ่านมานะครับโดยจะใช้ ผลลัพธ์ในตารางเป็นตัวเทียบนะครับซึ่งลุงตั่นจะเน้นให้หรือว่าวงให้ครึ่งหนึ่งของจำนวนตัวเลขที่วางนะครับก็คือประมาณ <coughs> 5 คู่เนาะ คู่แรกนะครับลุงตั่นมองไปที่แถวที่1ที่2นะครับเป็นคู่ซ้ายนะครับ ก็คือคู่ลักษณะนี้นะครับก็คือ31เนาะ31 13นะครับ ต่อมาก็เป็นแถวที่1ที่2เหมือนกันนะครับเป็นคู่ ซ้ายไปขวาเนาะ ลักษณะนี้นะครับก็คือ33เป็น คู่เบิ้ลนะครับ ต่อมาก็เป็นแถวที่3ที่4นะครับเป็นคู่ ซ้ายไปขวาเหมือนกันนะครับ เยื้องลงไปลักษณะนี้นะครับก็คือ48ต่อมาก็เป็นแถวที่ 1ที่2นะครับเป็นคู่ขวา ขวามาซ้ายเนาะ ลักษณะนี้นะครับก็คือ51เนาะ แล้วอีกหนึ่งคู่เป็นแถวที่2ที่3นะครับ แถวที่2ที่3เป็นคู่ตรงกลางเนาะตรงกลางเยื้องไป ซ้ายเนาะลักษณะนี้นะครับก็คือ53ก็ได้มาครบทั้ง5คู่จาก10คู่นะครับตัวที่ลุงตั่นเน้นให้หรือว่าวงให้ ก็คือตัวที่มามากกว่า1ครั้งเมื่อเทียบ สถิติ 3-4 งวดที่ผ่านมานะครับแต่ทุกตัวที่ลุงวางไว้ให้ มา1ครั้งนะครับ ทีนี้มาดูหลักร้อยเนาะสำหรับท่านที่ ลุ้น3ตัว ก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับกรณีที่ชอบชุด2ตัวคู่ไหน ก็นำไปวางเป็นหลักร้อยลุ้น3ตัวได้นะครับงวดประจำวันที่15 ธันวาคม 67นะครับลุงตั่นให้ 3เนาะ3กับ4นะครับ เป็นหลักร้อยนะครับ พี่น้อง FC ก็ มองเนาะมองผลลัพธ์นะครับแล้วก็กลุ่มตัวเลขที่ลุงตั่นวางไว้ให้ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้นะครับก็สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้ แต่ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจนะครับจากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะ ลักษณะของ ผลลัพธ์ในตารางนะครับในรอบนี้ก็ ถึงแม้ว่า ตัวเลขจะ ไม่เหมือนกันเนาะแต่ว่าลักษณะของตัวเลขที่วางใน ตารางเนี่ยก็ถือว่าใกล้เคียงกันเนาะอาจจะไล่เลี่ยกันเนาะมี2มี4มี5มี7เนาะก็คือข้ามไป อย่างละตัวเนาะ กรณีที่วาง ผลลัพธ์นะครับครบ ทุกตารางนะครับ ก็ยังมีอยู่หลายคู่เนาะ ที่จะสามารถจับคู่วางเบิ้ลให้กับ พี่น้องได้รับชมกันได้อยู่เนาะอันนี้ก็แล้วแต่การเทียบสถิติออกมาว่าจะเป็นเช่นใดเนาะซึ่งหลังจากที่ มีการเทียบสถิติเรียบร้อยแล้วนะครับลุงตั่นก็วางเบิ้ลไว้ หลายคู่พอสมควรเนาะไม่ว่าจะเป็น33 44แล้วก็55ด้วยนะครับประมาณ3คู่นะครับ กรณีที่ผลลัพธ์ออกมาในลักษณะนี้เนี่ยก็มีโอกาสมาเบิ้ลได้เช่นกันเนาะ ก็ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ขอขอบคุณ พี่น้อง FC ที่ติดตามลุงตั่นโดยตลอดเนาะ เหมือนเดิมนะครับลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไป วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ